ถือเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ หลังจากที่ Facebook รวบรวมผู้โดนโกงจาก Forex 3D ค่ะ ได้เผยเรื่องราวของนางเอกสาวพิงกี้สาวิกาไชยเดชผู้ต้องหาคดีแชร์ลูกโซ่ Forex 3D ที่ตอนนี้นะคะ ถูกควบคุมตัวอยู่ในเรือนจำพร้อมกับพี่ชายและก็แม่อ้อยนะคะ พร้อมเผยสภาพบ้านของพิงกี้ค่ะ ที่ไม่เคยมีใครได้ไปถ่ายรายการ พร้อมตั้งคำถามที่มีคำตอบแล้วว่าทำงานมานานมีเงินเยอะมาก แล้วเงินหายไปไหนหมด โดยเรื่องราวนะคะเกิดจากที่เพจรวบรวมผู้โดนโกงจาก Forex 3D ค่ะ ได้ออกมาโพสต์ภาพบ้านหลังหนึ่งนะคะ โดยอ้างว่าเป็นภาพทาวน์เฮาส์หลังเล็ก พร้อมอ้างว่าเป็นบ้านที่พิงกี้สาวิกาไชยเดชนั้นนะคะ อาศัยอยู่ก่อนถูกดำเนินคดี พร้อมกับข้อสงสัยที่ว่าพิงกี้นะคะจะอายุ 36 ปีในปี 2565 พิงกี้เริ่มแสดงละครเนี่ยตั้งแต่อายุ 7 ขวบ อยู่ในวงการเกือบ 30 ปี ผลงานละคร 50 เรื่อง หนังไทย 10 เรื่อง หนังอินเดียอีก 2 เรื่อง MV 5 เรื่อง มีหนังสือ 1 เล่ม เพลงประกอบละครเกือบ 20 เพลง แล้วก็ผลงานโฆษณาอีกนับไม่ถ้วน นอกจากละครแล้วนะคะพิงกี้ค่ะก็มาแต่งงานกับไฮโซเพชรพร้อมกับที่มีข่าวสินสอดหลักร้อยร้อยล้านนะคะ ถึงไม่มี Forex 3D ด้วยโปรไฟล์ละครทั้งหมดที่พิงกี้เคยแสดง หรือแม้แต่การที่เป็นคนข้างกายของไฮโซเพชรก็น่าจะทำให้พิงกี้นะคะมีเงินใช้ไปทั้งชาติ แต่เรากลับไม่เคยเห็นรายการไปถ่ายบ้านพิงกี้เลย เราไม่เคยเห็นพิงกี้นี่อวดเพชรพลอย นาฬิกาแบรนด์เนมอวดรถหรูหรือว่าบางทีนะคะพิงกี้อาจจะมีค่าใช้จ่าย หรือภาระเยอะก็ได้ แต่ก็ยังไม่มีลูกสักที แม่ก็ไม่ได้มีอาการป่วยอะไรที่ต้องใช้ค่าใช้จ่ายเยอะ จะมีก็แค่คุณพ่อที่มีอาการป่วยอยู่แล้ว เงินหายไปไหน ล่าสุดนะคะพิธีกรคนดังค่ะมดดำคชาภาก็ได้เล่าในรายการแฉนะคะ ยืนยันว่าจะเล่าให้ฟังในเมื่อเพจรวบรวมผู้โดนโกงจาก Forex 3D พูดออกมาก่อน พิงกี้มีพี่น้อง 3 คน พี่ชายคนโตเป็นเพื่อนกับอภิรักษ์ส่วนแม่พิงกี้เห็นลูกชายไปเปิดบริษัท แม่ก็เลยมีโทรศัพท์หลาย ๆ เครื่อง แล้วก็สนิทกับช่างแต่งหน้า หรือคนในกองถ่าย แรก ๆ 2 ปีได้เงินจริง หลังจากนั้นก็เริ่มไม่ได้เงิน เพราะว่าเงินหมด ระหว่างนั้นนะคะชีวิตพิงกี้เซ เพราะเลิกกับสามีแล้วก็สามีก็เคยเตือนเรื่องแม่ เพราะเอาชื่อเนี่ยไปเปิดบริษัทนั้นบริษัทนี้เตือนไปถึงพี่ชายในเรื่องธุรกิจที่ทำว่าไม่ปกติลงทุนไปแล้วได้เงินกลับคืนเยอะ และเคยเตือนพิงกี้จะเสียเพราะคนรอบข้าง ตอนนั้นนะคะพิงกี้ก็รู้สึกโกรธอดีตสามี พิงกี้ก็ทำงานได้เงินทั้งหมดก็โอนให้คุณแม่หมด นอกจากนี้นะพิงกี้ยังเคยขอให้ช่วย ของานรีวิวจากมดดำด้วย ยังเคยถามว่าเงินหายไปไหนหมด เธอก็ไม่ตอบ ส่วนเรื่องบ้านที่เพจดังนะคะ เปิดออกมาเป็นบ้านที่พิงกี้อยู่จริง ชั้น 2 ทำเป็นห้องสำหรับไลฟ์สดขายของ และชั้นล่างทำแผ่นโรตีขาย ซื้อเครื่องนวดแป้งมาทำเอง ถ้าพูดไปก็หาว่าเข้าข้าง แต่เป็นเรื่องที่ได้รู้มา เพราะช่วงหลังเนี่ยได้ทำงานร่วมกันบ่อยๆ
ไม่เห็นพิงกี้เคยมาอวดร่ำอวดรวยอะไรเลย
แล้วจะเชื่อไหมว่าไอ้พิงกี้มันไม่มีเงินเลย
ไม่มีจริงๆเหรอ
อ่ะวันเนี้ยฉันก็บอกโอเคละเมื่อเพจคุณพูดออกมา
ครับ
ฉันก็จะเล่าให้คุณฟังพอถึงเวลาปุ๊บเดี๋ยวเธอก็บอกว่าฉันเข้าข้างดาราแต่วันนี้เพจคุณเป็นคนเริ่มเองนะ
ในฐานะที่รู้จักกัน อ่า ครับ
ครับ
พิงกี้มีพี่น้อง3คน
ครับ
อืม
พี่ชายคนโตเนี่ยรู้จักพี่รัก
อืม ที่จดอยู่ในชื่ออยู่ในบริษัทเดียวกันถูกไหมอืม
ถูกต้อง นะฮะ แม่ก็เลยเห็นว่าลูกเนี่ยไปเปิดบริษัท
อืม
ครับ
แม่ก็เลยมีโทรศัพท์หลายๆเครื่อง
อา
พอนึกออกไหม
อืม
มีโทรศัพท์หลายๆเครื่อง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 
ครับ
แม่ก็ถึงแบบช่างแต่งหน้าดาราส่วนใหญ่จะไม่ใช่พระเอกนางเอกไงเห็นไหมล่ะ
อืม
อะฮะ
ส่วนดาราเวลาไอ้กี้ไปไหนก็จะให้แบบดารามาลงทุนกัน
อืมแม่ก็จะชักชวนเพราะแม่ไปกับพิงกี้ทุกกองอืม
อะฮะ คนที่เจอในกองถ่ายเอาง่ายๆ
ถูก
ครับ
คนที่เจอ แรกๆ2 ปีมันได้เงิน
ได้เงินจริง
มันได้เงินจริงๆมันได้เงินปุ๊บสักพักจากการออสโมซิสเราเคยเรียนกันไหม
อา ครับ
ๆแยกตัวแยกตัว
จากดาราปุ๊บ
ครับ
อะฮะ
ดาราปุ๊บก็ไปกลุ่มสไตลิสต์
ครับ
อืม
สไตลิสต์ก็ไปกลุ่มช่างแต่งหน้า
อืม
ครับ
ช่างแต่งหน้าก็กลับมาที่ดารากันอีก
ครับวนไปวนมา
ค่อยๆแทรกซึมไป
ภายในระยะเวลา2 ปีแรกๆมันได้เงิน
อืม
ครับ
แต่เข้าปีที่2ปุ๊บมันไม่ได้เงิน
อา
ครับ
เพราะเงินมันหมด
ถูก
คือเอา
อืม
ต้อง
ง่ายๆถ้าสมมติเราไม่ได้เงินคืนสัก 2-3 เดือนปุ๊บเนี่ย
อะฮะ
เราก็เอะใจแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
อืม
ถูกต้องป่ะ
ครับ
ว่าทำไมถึง
จากที่เคยได้มาตลอดทำไมไม่ได้เกิดอะไรขึ้น
อืม
อีกอย่างหนึ่งเหมือนเล่นหุ้นอ่ะ
อืม
หุ้นอ่ะ เราไว้ในพอร์ตคือมันไม่เสีย
ไม่เสีย
ใช่
ไม่หายไปไหน
ถูกต้องไหมล่ะ
ก็อยู่นั้น
อืม
เราก็คิดอย่างนั้น
ไม่นับว่าขาดทุน <laughs> ไม่นับว่าขาดทุน
แต่หุ้น มันเบิกเงินได้เลย
เบิกกันได้ทันที
อา
ปรากฏว่าไอ้ตัวเนี้ยที่วันนั้นไบรท์อ่ะ เขาอธิบายอ่ะว่าเขาลงทุน
ครับ
50,000 บาท
ครับ
แล้วมันคือเป็น 500,000 บาท
อืม
อืม
เอาเงินเก็บของทั้งชีวิตครอบครัวไปก็คือมันค่อยๆขึ้นแ
อืม
อา
ต่มันเป็นแค่ตัวเลข
ตัวเลขถอนไม่ได้ไม่ได้
ตัวเลขในนั้น อะฮะ
มันถอนไม่ได้
ถอนออกมา
ตัวเลขในพอร์ต
อืม
มันก็เหมือนกับข่าวที่เดี๋ยวเราจะเล่าให้คุณฟังกันไปเนี่ยแหละว่า
ครับ
ข่าวทั้งหลายที่แบบเฮ้ยตอนนี้เทรดได้แล้วนะแต่เดี๋ยวแบบว่าคุณจะต้องโอนเงินมาก่อนอีก 2-3 แสน
อ่า
อาถูกต้อง
500,000 ที่วันนี้คนรุ่นพ่อเรามักจะโดน
อะฮะ
ครับ
คนรุ่นพ่อเราอะที่เล่น Facebook
ครับ
ที่เล่น LINE อะ
อืม
เตือนกันบ้างนะ
อืม อะไรที่ต้องโอนเงินเข้าไปก่อนเพื่อแลกเงินกลับมาในไม่ใช่ละ
ถูก แบบลงทุนไปล้านหนึ่งแล้วได้กลับมา10
อืม
ล้าน20 ล้าน ถ้างั้นจะไม่มีคนจน
มีหลายรูปแบบครับ
ครับ
ในระหว่างนั้น พิงกี้อ่ะมันกำลังเซกับ
อืม
อืมครับ
ชีวิต อันนี้คือจากที่รู้มาเลยนะ
อือฮึ
มันเซชีวิตก็คือเลิกกับผัว
เลิกกับสามีที่แต่งงาน
ครับ
คือเมื่อก่อนอยู่กับผัวเนี่ยเหมือนนกน้อยในกรงทอง
ไป
อา
อืม
จนมีปัญหาชีวิตกันผัวเคยเตือนไหมผัวเคยเตือนด้วยซ้ำไป
ใช่
เรื่องนี้เหรอ
ถูกต้อง
เธอเคยเตือนผมประมาณว่าแม่
ไปยุ่งเกี่ยวอะไรพวกนี้นะ
ระวังแม่ ในระหว่างที่แต่งงานแล้วแม่เอาชื่อไปเปิดบริษัทนู้นบริษัทนี้เตือนไปถึงพี่
อ๋อ ครับ
ครับ
ว่าเฮ้ย คือผัวเขาเป็นนักธุรกิจเธอ
อืม
ถูกต้อง
เป็นเจ้าของโรงแรมใหญ่โตเพื่อนเขาเป็นแบบว่าพวก
อะฮะ ระดับ
เศรษฐีอ่ะ
ระดับนักธุรกิจอะ
CEO ทั้งนั้นครับ
CEO ถูก
ครับ
ระดับ CEO หมดเลย
อืม
ใช่
เขาเคยเตือน
เขามองออกว่าแบบนี้มันไม่ใช่ธุรกิจปกติ
ถูก
มันไม่ใช่ธุรกิจปกติว่า
ใช่ เราเคยเตือนพิงกี้ว่าพิงกี้เนี่ยจะในอนาคตเนี่ยจะเสียเพราะคนรอบข้าง
อืม
เขาเตือนเลย
เขาบอกแบบนี้เขาเตือนแบบนี้
เขาบอกว่าปรากฏไอ้พี่เกี้ยไปโกรธเขานั่นแหละ
อ๋อมาว่าแม่เขาเนอะ <laughs> มาว่าแม่ว่าพี่เขาเนอะประมาณนี้
ตลอดระยะเวลาสมมติไอ้พิงกี้มาออกรายการอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็จะโดนหักเงิน มันจะบอกว่า มันเงินทั้งหมดเขาต้องโอนเข้าแม่
สมมุติ10 บาทคือโอนให้แม่หมดเลยอย่างนี้เหรอ
คือ 10 บาทโอนเข้าแม่หมดเลย
ตัวเองไม่เหลือเลย
ไม่เหลือ
ทำงานมาทั้งชีวิต30 ปีนะ
ตั้งแต่7 ขวบอะ
ใช่ให้แม่หมดให้แม่ดูแลเรื่องเงิน
โอ้โห
เสาหลัก
อืม
อะอันนี้คือเรื่องที่ตัวเองรู้มา
ครับ
ครับ
ณตอนนี้คือรู้จักกับมันมาจนฉันวันสุดท้ายบอกแม่ วันไหนที่ลูกค้าของแม่ มันเรียกใช่ว่าแม่นะ
อืม
อืม
ถ้าสมมติลูกค้าแม่วันไหนจะให้หนูไลฟ์ขายของอ่ะ
อา
หนูขอกินเปอร์เซ็นต์ได้ไหม
อืม
จำได้ปะ
อืม
มานั่งรอขายของเสร็จปุ๊บช่วยอีกี้มึงรอคุยกับกูเรื่องอะไร แม่ช่วยหนูได้ไหมอะไรเงี้ยทำไมช่วยอะไรนะถ้าวันไหนลูกค้าของแม่ ถ้าสมมติแบบหนูขอแบ่งของลูกค้าแม่ที่มาออกรายการไปขายได้ไหม
ครับ
อืม
หนูจะได้มีเงิน
อืม
ฉันก็ยังถามว่าอีกี้เงินมึงหายไปไหนหมด
อืมทำงานมาทั้งชีวิตเงินหายไปไหนหมด
ใช่
มันก็ไม่พูด
อืม อือฮึ
จนวันนี้ นะฮะเรื่องที่คนแชร์กันก็คือเพจ Facebook ของรวบรวมผู้โกงโดนโกงจาก Forex 3D
ครับ
เขาได้มีการโพสต์เผยเรื่องราวของพิงกี้สาวิกาไชยเดชระบุว่าพิงกี้เนี่ยอายุ36ปีนะ
ครับ
ในปี 2565 เนี่ยพิงกี้เนี่ยเล่นละครตั้งแต่อายุ7ขวบ
ก็เกือบ 30 ปีอะ
อืม
อยู่วงการเนี่ยเกือบ30ปี
ครับ
นอกจากละครแล้วก็มาแต่งงานเพราะมีข่าวสินสอดหลักร้อยร้อยล้าน
ครับ อืม
ถึงไม่มี Forex 3D เนี่ยโปรไฟล์ละครทั้งหมดที่พิงกี้เคยแสดงเนี่ยก็น่าจะทำให้พิงกี้เนี่ยมีเงินใช้ไปทั้งชาติเลย
ครับ
อืม
แต่เราไม่เคยเห็นรายการไหนไปถ่ายบ้านพิงกี้ได้เลย
อะฮะ
เออ
ตีท้ายครัวก็ไม่เคยไปถ่ายบ้านพิงกี้
ครับ
อืม
เราไม่เคยเห็นพิงกี้เนี่ยใส่เพชรใส่พลอยไม่มีนาฬิกาแบรนด์เนม
อืม
ไม่มีรถรู้สึกจะมีโรเล็กอยู่เรือนนึงไม่มีรถหรู
ครับ
คนในวงการเนี่ยหลายๆคนที่ตกเป็นเหยื่อของ Forex 3D เนี่ยเนื่องมาจากแม่
ครับ
ก็คือแม่อ้อยแม่ของพิงกี้เนี่ยเป็นคนชักชวน
ครับ
จะพูดถึง Forex 3D เนี่ยสมมติมาที่เนี่ย
อืม
แม่ก็จะพูดกับทุกคน
ก็จะชวน ขณะที่พิงกี้อยู่บนเวทีข้างล่างก็ชวน
อา
Forex 3D อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ถูกต้อง
มันถึงเริ่มจากช่างแต่งหน้าไง
อ่า
ลงทุนไหมลูกนี่ประมาณนี้
ถูกต้องป่ะ
อืม
ครับ
ก็จะเริ่มจาก Forex 3D ก็จะพูดกับทุกคนตลอดเวลานะที่เข้าไปดูแลคุณพิงกี้ในกองถ่ายเพราะอะไร ลูกชายแม่เนี่ยเขาเป็นถึงกรรมการบริษัท
ครับ
ครับ
แม่อ้อยเขาบอกว่าเนี่ยเขาเอาหัวตัวเองเนี่ยเป็นประกันเลยนะ
อืม
อืม
ว่ามาลงทุนกับเราเถอะ
ไม่โดนโกงแน่นอน
มันไม่โดนโกงหรอก
อืม
พวกหัวของ Forex 3D ที่เป็นตัวแม่ทีมใหญ่ๆนะฮะ ได้รับค่าแนะนำเนี่ยใช่ว่าแม่ก็ได้นั่นแหละแ
ครับ
ครับ
ต่น่าจะเข้าพี่ชาย
อืม
อืม
หรือเปล่าไม่รู้
อันนี้ไม่รู้
คือหลักต่อคนเนี่ยหลักแสนถึงหลักล้านต่อเดือนนะ
ครับ
อะฮะ
ถ้าชวนคนมาลงทุนแต่พิงกี้กับแม่เนี่ยไม่เคยมีการอวดรวยแบบนี้เลยแล้วเงินหายไปไหน
อืม นั่นน่ะสิ
หลายคนสงสัย
เงินน่ะหายไปไหน
ครับ
คำตอบง่ายๆของคำถามว่าเงินน่ะไปไหนเงินไปอยู่ในบ่อนหมดครับ
อ้าวแล้วมันไปอยู่ได้ไงล่ะ
เพจบอกว่าแม่แกชอบเล่นมาก
โอ้โฮ
อ๋ออันนี้เพจบอกนะ
เพจบอกไม่ใช่ตัวมดดำบอกนะ
ครับ
ก็เรียกได้ว่าพอได้ยินเพิ่มเติมนะคะจากปากมดดำคชาภาก็ทำเอาหลายคนนะคะก็อึ้งกันไปทีเดียว บอกเลยว่าเรื่องนี้นะคะต้องมีภาคต่ออย่างแน่นอนค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ